ถ่ายรูปไว้ถ่ายเบอร์ทั้งสองคันเลยนะ
ตายแล้ว
ทั้งสองคันให้มันถ่ายไว้ ถ่ายไว้
แม่นมันขับรถอะไรวะไอ้พวกนี้โอ้ย เออ
มันเกินไปแล้วมั้งกูว่าเนี่ย
เออแม่นมันทำอะไรกันวะ
ดูแม่มันดิ เย็ดแม่งขับรถยังไงมันวะไอ้สัตว์พวกนี้
เออ มันรู้ไหมมันมีผู้โดยสารอยู่นั่นน่ะฮะ
มันจะเก่งไปแค่ไหนไอ้เหี้ยพวกนี้
เออ ขับรถปาดหน้าปาดตาแล้วก็มากักเราไว้อย่างนี้เอ้ย อะไรวะ
เย็ดแม่งทำควยอะไรแม่นวะ
เออ
มันจะเกินไปละมั้งไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
แล้วทางหน้าน่ะมันเราไม่ได้ทำอะไรมันบอให้เพื่อนมันมากักเราหมดเลยนี่
ผมมาถึงตำรวจได้กูแจ้งแม่งเลยคอยดูไอ้เหี้ย
เอ อไอ้พวกนี้ทำแบบนี้ก็ได้เนาะ โอ้โห อะไรกันวะตนเองนะขับเบียดมาเบียดมา โอ้ ทำไมมันเก่งอย่างนี้วะ ไอ้พวกรถบัสนี่ ไม่ใช่แล้วตาเราไม่เห็นเราก็เห็นอยู่ ดูดิมันกักไว้อยู่นี่ ข้างซ้ายก็ไปไม่ได้ข้างขวาก็ไปไม่ได้ ดู มันเป็นอะไรวะ เราไม่ได้ทำอะไรมันเลย รถปิกอัพข้างหน้ามันไปไม่ได้เลยนั่นเห็นไหมมันกักไว้ เดี๋ยว ไอคนนี้น่ะบริษัทท่องเที่ยวนี่น่ะ มันไม่น่าจะมากักด้วยเลย เราทำอะไรมัน นั่นเห็นไหม
ทำลงมามันลงมานะ
เห็นไหม
ทำลงมาเลย
นั่นพ่อมึง
สั่งมัน พี่จะทำอะไร ทำอะไร ฉันจะไปนู่นแกจะมาทำทำไมอย่างนี้ เออ แกก็หลบไปที่ฉันก็ไปฉันเนี่ย เดี๋ยว
ลงไปทำไมเราไม่ได้เป็นอะไรเราจะลงไปทำไม
เอาลงมาเถอะนะ
เออ
ให้มันทำแล้วนะ มันเก่ง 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 มันจะเก่งไปแค่ไหน
ตัวเองหันขับรถ เบียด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 เข้าไปแล้วยังมีการมาด่าอีกต่างหากไอ้เหี้ยเอ้ย ขับรถเมล์ขับรถส่งผู้โดยสารนิสัยเสียอย่างนี้ ดูแล้วข้างถนนเห็นลงกันลืมๆก็เพราะอย่างนี้แหละ พาผู้โดยสารไปตายหมด เหี้ยนี่ ก็เพราะคนขับมันเก่งอย่างนี้แหละ จะไปเย็น
กลับไปแจ้งตำรวจเนี่ย
ก็เพราะคนที่คนขับรถทำแบบนี้ทำให้ผู้โดยสารมันตายข้างทางบานกันนั่นน่ะ ขับรถนิสัยเหี้ยๆคนขับ ไม่เห็นใจผู้โดยสารเลย เก่งนัก